ใครที่มาตัวอื่นแล้วประทับใจเรียนเชิญบนเวทีครับเรียนเชิญนะครับโดนครับโดนครับเชิญครับเชิญครับเอาละครับ เรียนเชิญนะครับใครที่ผลิตภัณฑ์ของเราแล้วประทับใจนะฮะหนึ่งพันดีนะฮะเราสู่คนฟังเรียนเชิญครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับขอบคุณมากครับ โอเคนะครับแม่ต้องขอบคุณสำหรับทุกประสบการณ์ที่ขึ้นมาแบ่งปันกันนะครับ โอเค เอาละครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตนะเริ่มต้นจากทางเขาก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะให้แต่ละท่านนะครับได้ฟังว่าเขาเป็นใครชื่ออะไรนะฮะชื่ออะไรอาชีพอะไรใช้งานอะไรนะครับแล้วชอบเพราะอะไรเต็มที่เลยครับคนละ20 วินาทีนะครับ สั้นกระชับตรงนะครับคุณไหนท่านแรกครับเชิญครับ
สวัสดีค่ะชื่อกุ้งลวินาลัคนานะคะ เป็นพนักงานบริษัทค่ะตัวแรกที่ได้ลองใช้ก็คือ EXO นะคะ คืออยากมีผิวสวย แต่ผลที่ได้มากกว่านั้นก็คือว่าตัวเองหายภูมิแพ้ค่ะ คือพอหลังจากที่ได้ทานแล้วก็ผิวดีขึ้นนะคะ แล้วก็มานั่งในห้องแล้วมีคนแชร์ว่า หายภูมิแพ้ก็เอ๊ะ กลับไปตรวจสอบกับตัวเอง เอ้ย หาย แล้วก็จนมาถึงวันนี้6 เดือนผ่านมาก็ไม่มีอาการภูมิแพ้กลับมาอีกเลยขอบคุณ EXO
ครับชื่อนพสิทธิ์เกียรติสินไพศาลนะครับก็ปัจจุบันเป็นเจ้าของกิจการแม่บ้านส่งตามสำนักงานและก็สังคมนะครับก็จบวิทยาศาสตร์การแพทย์ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับเมื่อประมาณ4 เดือนที่แล้วเนี่ยกระดูกคอ C5 C6 นี่เคลื่อนนะครับแล้วก็ชาแขนซ้ายนะครับก็กินเฟกกินนินนะครับแล้วก็อย่างอื่นก็กินอยู่เป็นประจำอยู่แล้วเอ็กโซอูมินะครับแล้วก็โปรตีนก็แทบไม่น่าเชื่อครับปัจจุบันหาย 100% นะครับคือแต่ก่อนนอนพลิกตัวนี้จะปวดมากเลยครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อหญิงนะคะ นิชาพัฒน์ธาดาธนากรนะคะ เป็นนักธรรมชาติบำบัดค่ะ คือชอบทุกตัวนะคะ แล้วก็แต่ตัวที่จะแชร์คือตัว Heart นะคะ ก็คือว่าคนไข้เนี่ยนะคะที่เป็นหัวใจโตนะคะ แล้วก็อีกท่านหนึ่งคือเส้นเลือดหัวใจตีบนะคะ แล้วก็อีกท่านหนึ่งคือมีปัญหาเรื่องเลือดเลี้ยงหัวใจน้อยนะคะ ก็คือหายใจไม่เต็มปอดเนี่ยนะคะ ก็ทาน Heart เข้าไปทั้งสามท่านนะคะ คือท่านหนึ่งไม่ต้องบายพาสนะคะ อีกท่านหนึ่งที่เป็นหัวใจโต คือถ้าหัวใจโตเนี่ยต้องทราบนะคะว่าโตแล้วโตเลยรักษาไม่หายนะคะก็ปรากฏว่าไปสแกนเนี่ยหัวใจก็เล็กลงนะคะก็ต้องขอบคุณ Heart ค่ะสวัสดีค่ะ
ออนอาภานะคะ เป็นคอลัมนิสต์หนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ค่ะ ประทับใจกับโอม เพราะว่าเวลาเขียนข่าวการเมืองเนี่ยมันเครียดใช้โอมนะคะ วันนี้ไทยโพสต์ลงออนอาภาว่าออนอาภา on air คือหมายความเย็นลงแล้ว ต้องขอบคุณโอม และที่ดีขึ้นเนี่ยเพราะเอ็กโซประทับใจมากค่ะ และเชื่อค่ะเชื่อคุณนิติเถอะค่ะ ว่าบริษัทเนี้ยยิ่งใหญ่ที่สุดค่ะ
ขอบคุณมากครับพี่
ตอนไทยรัฐนะครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อตุ๊กตานะคะ ทำธุรกิจส่วนตัวค่ะ เกี่ยวกับเฟอร์นิเจอร์ แต่ว่าที่ประทับใจก็คือตัวแรกก็คือฮาร์ทเพราะว่าได้ให้คุณพ่อทาน คุณพ่อเป็นความดันสูงมากๆค่ะ เคย peak สูงสุดที่300เลย นะคะ สูงมากแต่ว่าพอทานฮาร์ทคุณพ่อดีขึ้น ตัวเองก็ได้รับผลข้างเคียงก็คือหน้าใสขึ้นเพราะทานเอ็กโซด้วย <laughs> ขอบคุณมากค่ะ
ว้าว ขอบคุณมากครับ
ชื่อณัฐพัฒน์นะคะตุลาจันทมังโดยส่วนตัวอยากจะแชร์เรื่องเอ็กโซ แล้วก็เอ็กโซเนี่ยโดยส่วนตัวเองจะมีปัญหาเรื่องสิวอักเสบตรงคางเนี่ยเป็นเยอะมากเลย แล้วพอทานเอ็กโซได้ประมาณกล่องไม่ถึง2กล่องนะคะสิวอักเสบหายไปเลย แล้วก็ตัวที่ประทับใจที่สุดก็คือสลิมเมื่อก่อนเนี่ยน้ำหนักอยู่ที่60ปัจจุบันนี้อยู่ที่53กิโลกรัมค่ะ
โอ้โหยินดีด้วยครับ
สวัสดีครับผมชื่อพงษ์นัทนะครับก็อาชีพก็คืออาจารย์มหาวิทยาลัยนะครับก็มาแชร์ก็คือตัวสลิมครับ ตอนนี้ยังอ้วนอยู่นะครับแต่เมื่อก่อนอ้วนกว่านี้อยู่ ก็คือเมื่อก่อนคือน้ำหนักคือ106กิโลนะครับ
ฮะ โอ้
ก็ตอนนี้ก็ด้วยสลิมก็มา12โลครับ ครับก็ในแชร์นิดนึงครับคือผมอาจจะทานแล้วแปลกกว่าคนอื่นนิดนึงเพราะว่าด้วยรูปแบบก็คือให้ทานก่อนประมาณ30นาทีแต่ด้วยรูปแบบของอาชีพก็คือต้องสอนเสร็จปุ๊บสอนต่อเลยเวลาครึ่งชั่วโมงไม่มีผมก็เลยเปลี่ยนมากินก่อนนอน นะครับแล้วก็ทานน้ำค่อนข้างเยอะแล้วก็12โลครับขอบคุณสลิมครับ
ครับขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ12 โลนะครับครับ
สุภาพรฟักสังนะคะ วันนี้ขอมาแชร์เรื่องสลิมนะคะ เมื่อก่อนนี้จะเป็นคนที่อ้วนมาก อ้วนโดยเฉพาะที่ตรงหน้าท้องนะคะ จะขึ้นมากเลยไปไหนจะมีคนลุกให้นั่งตลอดเขาคิดว่าท้อง ประมาณ 6-7 เดือนค่ะขึ้นอย่างนั้นเลยนะคะ จริงๆแล้วคลอดลูกมาแล้ว4 ปีค่ะก็ยังเหมือนเดิมอยู่ ก็ไม่รู้จะทำยังไง แต่มันก็เลยมารู้จากที่เอเจลค่ะพี่สาวให้ทานสลิม ก็ทานเข้ามาแล้วตอนนี้ ทุกคนก็ทักว่าหุ่นดีขึ้นนะ ท้องยุบแล้วนะ7 โลค่ะ เฉพาะท้องค่ะ
โอ้โห
สวัสดีค่ะ ชื่อชัญญาสุวรรณนะคะ ก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับที่ดินนะคะ วันนี้ขอแชร์ตัว EXO แล้วกันนะคะ ตัว EXO confirm เลยนะคะ ทานแล้วผิวสวยหน้าใสจริง ๆนะคะ ประทับใจกับตัวเองมาก แล้วก็ ท้องผูกเป็นมานานแล้วนะคะ ก็หายไปแล้วนะคะ แล้วก็เรื่องแผลร้อนในในปากนะคะ หายไปแล้วค่ะ แล้วก็ปวดท้องเมนด้วยนะคะ confirm ค่ะ หายจริงๆค่ะ ขอบคุณ EXO ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะชื่อศิลาดีนกนะคะ อาชีพเป็นครูสอนร้องเพลงแล้วก็เป็นนักร้องอาชีพนะคะโดยอาชีพเนี่ยแต่งหน้าตอนกลางคืนจะแต่งหน้าเยอะมากเลยค่ะ ก็เลยทำให้รูขุมขนกว้างนะคะ หลังจากที่ใช้ EXO ไปก็ รูขุมขนก็เล็กลงนะคะ ใช้ประมาณสัก3 อาทิตย์นะคะ ก็เริ่มเห็นว่าหน้าตัวเองที่นอกจากจมูกจะใช้หายใจแล้วหน้าที่เป็นรูใช้หายใจด้วยตอนกลางวันเนี่ยมันก็ปิดไปนะคะ แล้วก็ เอ็กโซก็มีผลประทับใจกับแฟนของนกด้วยนะคะ เพราะว่าจะเป็นภูมิแพ้ค่ะ ใช้3 ซองก็หยุดจามไปเลยนะคะ ขอบคุณเอ็กโซค่ะ
ขอบคุณมากครับโอเคเอาละครับเราจะมีเขาแต่ได้เวลานะขอให้แค่3ท่านนะครับขออนุญาตทุกท่าน
สวัสดีค่ะ ชื่อจอยนะคะ มีอาชีพเป็นแดนเซอร์ค่ะทำเอเจลมาได้3 เดือนแล้วคราวนี้เข้าเดือนที่4แล้วนะคะ เป็นคนชอบลองของค่ะ ทานทุกตัวเลยค่ะ แล้ววันนี้จะมา แชร์เกี่ยวกับตัวอูมิ อูมิค่ะ ทานตอนนั้นป่วยไม่สบาย แล้วก็ทานเอ็กโซอยู่แล้วปกติเขาบอกให้ทานอูมิควบคู่กับเอ็กโซ หนูลองไม่ทานยาเลยหนูเป็นไข้นะไม่ทานยาเลยแล้วตอนนั้นเป็นภูมิแพ้ด้วย แล้วก็ ทานเอ็กโซนี่คือหยุดจามปกติจามวันละ10 รอบ10 ทีต่อเนื่องกันนะคะ วันนึงหลายๆเซตพอทานเอ็กโซต่อเนื่องกันมาตอนนี้เหลือจามแค่วันละที2 ที อันนี้เรื่องจริง แล้วก็ทานอูมิด้วยคือภายใน2 วันไม่ได้ทานยาเลย คือหายเป็นปกติแล้วรู้สึกดีด้วย และที่สำคัญที่ล่าสุดเลยที่เขาบอกว่าอูมิช่วยแก้แฮงก์เรื่องจริงค่ะ ไม่เชื่อลองดูขอบคุณค่ะ
จริงเลยครับตื่นเต้นเลยครับตอนนี้โอ้โหครับ
ครับผมวิทยานะครับทำธุรกิจส่วนตัวนะครับ ทีแรกก็ว่าจะมาแชร์สลิมพอดีคนแชร์ไปหลายท่านแล้วขอเปลี่ยนเป็นอูมี่แล้วกันครับก็คือคุณพ่อของผมใช้มาเองเลยครับจากประสบการณ์ของพ่อผมก็คือท่านเป็น เบาหวานคือน้ำตาล250ตอนแรกจะไปให้น้ำเกลือแล้วหมอไม่ให้บอกว่าน้ำตาลขึ้นสูงคือ250ให้น้ำเกลือไม่ได้เพราะจะทำให้เกิด ตัว ตีให้ ทำให้ไม่ดีต่อสุขภาพร่างกายครับเกิดหมอก็เลยไม่ให้น้ำเกลือ หลังจากนั้นผมก็ลองมาใช้อูมิให้พ่อยกให้พ่อไปกล่องหนึ่งเลยหลังจากทานไปประมาณ20ซองผมก็โทรไปถามพ่อแล้วไปให้หมอเช็คตอนนี้น้ำตาลเหลือประมาณ100 กว่าแล้วครับ เริ่มลดลงมาเรื่อยๆตอนนี้ก็ยังใช้อยู่ ก็ขอบคุณอูมิครับที่ทำให้พ่อผม
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับพี่ครับขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับผมชื่อโป้งนะครับก็อาชีพเป็นวิศวกรคอมพิวเตอร์นะครับก็อาชีพผมเนี่ยจะอยู่หน้าคอมเนี่ยวันหนึ่งประมาณ8 ถึง 10 ชั่วโมงนะครับทำให้มีปัญหาเรื่องของสายตานะครับคือเวลาขับรถกลางคืนเนี่ยเวลาไฟมันส่องมันจะแสบตานะครับผมกินมินไปเนี่ยนะครับประมาณไม่ถึง1กล่องนะครับประมาณ3 อาทิตย์นะครับไม่น่าเชื่ออาการแสบตาที่เกิดตอนกลางคืนเนี่ยหายเป็นปลิดทิ้งเลยครับขอบคุณมินมากครับผมครับ
สวัสดีค่ะชื่อสาการชินธนาธนาเกียรตินะคะอดีตเป็นเจ้าของกิจการโทรศัพท์มือถือ3 สาขานะคะ อดีตเรียนที่เซนต์จอห์นปัจจุบันเป็นลูกคนเดียวนะคะ ลูกคนเดียวก็จะหน้าตาดีนะคะ เรื่องความสวยนี่พลาดไม่ได้เลยนะคะ ต้องขอขอบคุณเอ็กโซค่ะเพราะว่าไปงานเลี้ยงรุ่นนะคะ เพื่อนเคยเรียกดาด้านะคะ แต่เพื่อนเรียกน้องดาด้าขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ ผมงงที่บอกว่าปัจจุบันเป็นลูกคนเดียวนะเมื่อก่อนเป็นลูกหลายคนเลยครับ โอเคขออนุญาตแซวนะครับก็ต้องเรียนว่าทุกท่านครับผมเคยมาฟังแบบนี้ครั้งแรกของข้อมูลต่างๆฟังคุณหมอด้วยฟังคนเล่าถึงประสบการณ์นะครับนึกอยู่ในใจอย่างไรว่ามนุษย์พวกนี้เป็นพวกอัศวพักหรือเปล่าจริงไหม รู้จักไหมครับว่าแปลว่าอะไร อัศวพักแปลว่าคนที่หน้ายาวๆเลยครับ อย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละนะครับโอเคแต่พอได้ลองใช้ก็ปรากฏเป็นความจริงจริงๆด้วยนะครับเอางี้ดีกว่าครับเลยยังไม่ต้องเชื่อว่าจริงหรือเท็จนะครับแต่ถ้าสมมุติว่าถ้าเกิดที่เขาเล่าว่าเป็นความจริงเนี่ยคุณว่าสินค้าเนี้ยดีไหม นะครับถ้าดีเรื่องของธุรกิจก็ต้องทำได้เช่นเดียวกันนั่นคือมันจะเห็นให้เราสามารถจะมียอดขาย ประมาณ500 ล้านแค่ปีที่หนึ่ง